พร้อม three two one ไป โอ้โหไปฮะไปฮะจังหวะนี้สับสามสับสี่สับห้าสับหกแล้วก็โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันแซงมันแซงโอ้ ฉันยืนตกมาอยู่ริมตาลิ่งแปลกใจจริงๆป่าไม้กินเหยื่อโลโลโชโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม gta ห้า กันอีกแล้วเอ่อเทรเวอร์ ได้ข่าวว่าคลิปที่แล้วนายไปตัดผมมาไม่ใช่เหรอทำไมทรงผมนายกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอะ โอ้พอดีฉันไม่ชอบผมยาวสักเท่าไหร่อะนะฉันก็เลยตัดมาเป็นทรงเดิมไม่ใช่ว่านายไม่ได้ save เหรอฉันว่าฉันกด save แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาช่างอั๋นกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างอั๋นโมดิฟายเออนานๆเราจะขับเครื่องบินทีอันนี้คือไม่ได้มารีวิวเครื่องบินนะแต่คือแบบว่าเรามาอยู่ตรงเครื่องบินพอดีก็เลยจะขับเครื่องบินไปหาช่างอั๋นซะเลยนะฮะ ไป let's go อ๋อวันหน้าต้องรีวิวเครื่องบินแล้วล่ะนะครับผมแต่ยังหา mod ไม่ได้นะเอาชนไหนวะเนี่ย ไปไปบินขึ้นไป อ้าวบินขึ้นเป็นเว้ย <laughs> พี่อั๋นบินเครื่องบินเป็นว่ะทุกคน โอ้เหลือจะเชื่อนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าพี่อั๋นบินเป็นนะครับผม <laughs> นี่ผมจะไปหาช่างอั๋นด้วยวิธีบ่งโลก ไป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 ช่างอั๋นผมมาแล้วอือ <laughs> โอ้โห โอ้โห เป็นการมาที่แบบอลังการมากนะครับผมอ่ะ ลบเครื่องบินออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถดับเพลิงมันจะมาเสียงดังนะครับช่างอั๋นคิดถึงช่างอั๋นจังเลยโอ้โหช่างอั๋นครับคิดถึงช่างอั๋นมากเลยครับเหือ
Would you open your fucking eyes?
I'm gonna mess you up.
ช่างอั๋นช่างอั๋นใจเย็น โอ้ย
Dipshit!
ช่างอั๋นผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมวิ่งเร็วไปหน่อยโอ้ย ช่างอั๋นแม่งใส่กูใหญ่เลย
It's on, chump!
ช่างอั๋นใจเย็นช่างอั๋นแหมมาแต่เช้าเลยนะวันนี้แน่นอนแหละช่างอั๋นก็เพราะว่าผมคิดถึงช่างอั๋นไง คือเหมือนเดิมมาช่างอั๋นมีรถอะไรเจ๋งๆเปล่ามีสิของดีมักอยู่หลังร้านแล้วทำไมไม่เอาไว้หน้าร้านล่ะช่างอั๋นก็กูก็บอกอยู่ว่าของดีอยู่หลังร้านรออยู่นี่เลยจะไปเอาให้พูดไปรู้เรื่องเลยเทเวอร์เนี่ยอ้าวลุงเอ้ามายืนอะไรอยู่นี่นะเนี่ยโอ้
I don't want to hurt you.
อ้าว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 ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Just get fucked.
มีเหลืองแล้วทุกคนมีเหลืองแล้วมีมีเหลืองแล้ว one two one two มามา หลบ one two one two one two ซัดอีกหนึ่งหมัดหนึ่งเอาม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 ายังไงยังไงยังไง one two one two ล่วงไปเลยเออ ไป เราอย่ามัวรีรอเราไปเอารถมาให้ไอ้เทเวอร์ดีกว่านี่คันนี้เลยเทเวอร์น่าจะถูกใจนะครับนี่ โอ้ ฟังเสียงซะก่อน ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา นี่เสียงเอาเรื่องอยู่นะ ไอ้เทเวอร์เป็นไงถูกใจไหมคันนี้ เชื่อว่านายน่าจะถูกใจนะคันนี้นี่มีชื่อว่า Warrener HKR นะครับผมโอ้โหช่างอั๋นถูกใจมากเลยโอ้โหสุดยอดเลยให้คันนี้มันเหมือนหน้า ซี สิบ เลยว่ะ ไอ้ไอ้เหมือนตัวสกายไลน์ตัวนั้นน่ะผม ผมผมจำชื่อมันไม่ได้มันคือตัวสกายไลน์ตัวเก่าอ่ะ เหมือนมากนะครับแล้วก็มันเป็นทรงรถกระบะนะครับผมเหมือนเป็นเก๋งเหมือนเป็นเก๋งแล้วเอามาทำเป็นกระบะทุกคนแล้วก็กระบะหลังนี่คือมีเบาะ <laughs> มีเบาะไว้นั่งด้วย อะไรกันนี่นะฮะแล้วทำเป็นแต่งแบบ wide body ออกมาเป็นโป่งแบบนี้เลยนะครับ เอาเรื่องจัดๆนะครับผมโอ้ช่างอั๋นไปหามาจากไหนเนี่ยที่เดิมแหละเว็บเขียวโอ้แน่นอนครับเดี๋ยวใครอยากเล่นคันนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับเอาไว้โหลดมาเล่นกันนะรู้สึกคันนี้จะลง FiveM ได้ด้วยนะครับผมเอามาโหลดไปเล่นกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับเอาละ ไหนขอเดิมๆไปลองหน่อยสิ อืมเสียง เสียงเอาเรื่องอยู่อุ้ยอุ้ยรถใครวะเนี่ย แหม อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องอยู่ โอ้ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอ่า ใช้ได้อยู่ครับเดิมๆแรงอยู่นะแรงอยู่แรงอยู่ นี่ บ้า มันเจ๋งมันเจ๋งตรงที่ว่าเป็น wide body นี่แหละทุกคน มันเลยดูรถแบบว่าสวยดีนะครับผมเดี๋ยวมาแต่งกับช่างอั๋นดีกว่านะครับเอาร้านเปิดแล้วผมไม่เข้าไปในร้านหรอกช่างอั๋นเพราะว่าของแต่งในร้านมันหาไม่เจอนะครับก็เลยต้องมาแต่งเมนูนะครับผม <laughs> อันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการซ่อมรถก่อนนะครับผม อ่าซ่อมรถกดแล อ่านี่ซ่อมรถก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เมนู custom นะครับผมเฮ้ยล้อผมว่าล้อนี้ก็สวยนะเดี๋ยวล้อค่อยๆมาเปลี่ยนแล้วกันมาดูสปอยเลอร์ดีกว่านะครับผมสปอยเลอร์นี่มีแบบแบบนี้นะครับผม อ่าหุย แบบนี้ก็เจ๋งนะ มีเป็น carbon wing ก็มีนะครับผม อืมแต่ว่า carbon wing ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับรถเราเท่าไหร่ว่ะผมว่าไอ้แบบนี้ดีกว่าเนี่ยแบบเนี้ย เออแบบนี้น่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ front bumper ครับนะขอดูที่ front bumper เป็นไงโอ้ยเปลี่ยนได้นะครับผมผมอยากได้เป็นแบบลิ้นหน้าใหญ่ๆเออนี่นี่นี่แบบนี้เลย <coughs> แบบนี้เลยครับลิ้นหน้าใหญ่ๆนะครับผมโอ้โหอลังการมากเลยครับผม ไหนมีแบบนี้หรอ ผมผมชอบอันอันเมื่อกี้อันไหนวะเอออันเนี้ย อันเนี้ยสวยนี่สวย อ่าลิ้นหน้าใหญ่ๆนะครับต่อไปก็ bumper หลังนะครับจริงผมไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบ bumper หลังแบบ diffuser สักเท่าไหร่นะอันนี้มันเป็น diffuser ว่ะ แต่ว่าใส่ไปก็สวยดีนะครับ เอา diffuser ใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็ skirt ข้าง skirt ข้างเป็นไง อ่า เป็นแบบคาร์บอนนะครับผม อ่า เป็นคาร์บอนสวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็มาดูท่อครับ นี่โอ้โหท่อ <laughs> ท่อเท่อยู่นะครับผม เอาท่อแบบไหนดีอะ เอาท่อคู่ไหม ท่อคู่ก็ไม่สวยว่ะ มันดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอาท่อ เอาท่อคู่แบบนี้ดีกว่า ท่อคู่ไทเท อ่า ท่อคู่ไทเทแบบนี้น่าจะสวยกว่านะครับ แต่ดูมันไม่ค่อยเข้ากับ diffuser เลยเนาะ <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คือ roll bar มี roll bar ด้วยนะครับข้างใน นี่ เอาเป็น roll bar แบบนี้แล้วกันนะครับผม สุดยอดมี roll bar ด้วย จิวหน้าครับ จิวหน้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอาจิวหน้าแบบคาร์บอนแล้วกัน ดูเท่ดีนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นพวกฝากระโปรงนะครับ มีฝากระโปรงใสด้วยนะครับผม อืม เครื่องเดิมมันเป็นเครื่องอะไรอ่ะ ผมต้องลองเปิดประตูดูก่อนนะครับผม ดูซิว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องอะไร โอ้ เครื่องยนต์เดิมไม่ธรรมดาเนี่ย เป็นเครื่องยนต์เหมือนจะเป็นเทอร์โบด้วยนะ ใช่ปะ เหมือนเป็นเทอร์โบนะทุกคน สี่สูบเทอร์โบนะครับ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด แต่ว่ามันเปลี่ยนฝากระโปรงได้ สงสัยมันจะต้องมี มีแบบแพดไปวางเครื่องอื่นนะครับ อ่า มีแบบเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีฝากระโปรงแบบแหลมๆแบบนี้นะฮะ อุ้ย สวยดี สวยดี แล้วก็มีแบบไหนอีก มีแบบเป็น hood นะครับ เจาะรูนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เท่ว่ะทุกคน อันนี้เท่ มีเป็น twin turbo ครับผม สุดยอด อันนี้เทอร์โบเดี่ยว อันนี้ อันนี้เทอร์โบอะไรวะเนี่ย อันนี้อารมณ์ประมาณว่าเป็นเทอร์โบแล้วผสม supercharge ป่ะ เฮ้ย แบบนี้ก็ดูโหดดีนะ มีทั้ง supercharge มีทั้งเทอร์โบ ไอ้ยะ เอาเรื่อง แต่ว่าผมชอบ twin turbo แบบนี้มากกว่าว่ะ เออ เอาแบบนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> แล้วก็มี มี hood ตรงนี้ด้วยนะครับผม เขาเรียกอะไรอะ ผมเรียก hood อะ มันคือ มันคือเหมือนเจาะรูให้ลมเข้าอะทุกคน อ่า engine ครับ เวลสี่ครับผม เบรกอย่างดีนะครับ transmission อ่า เกาะร้อย มาดูสีก่อน สีนี้เปลี่ยนได้ไหมอ่า เปลี่ยนได้นะครับผม สีอะไรดีอะ สีเหลืองไหม ดูออกสีเทาก็ดูดีเหมือนกันนะ เออ เอาเป็นสีเทาดีกว่า เราไม่เคยแต่งรถสีเทาเลยเนี่ย อืม ว่าไป สีเทาเราไม่เคยแต่งเลยนะ เอาเป็นสีเทาแล้วกันนะครับผม เอ็กซ์ต้าไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับแรงม้าแล้วก็พวกอะไรเนี่ยให้อยู่สักประมาณ สามแล้วกันนะครับ แล้วก็ปลดล็อกความเร็วไว้นะครับผม อ่า ความเร็วไม่จำกัดนะครับ แต่เท่าที่มันจะดันได้นะครับ แล้วก็ อ่า ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียน เปลี่ยนชื่อป้ายทะเบียนใหม่เป็น H E E Y A I นะครับ อ่า เป็นป้ายทะเบียนอันนี้เลยนะครับผม H E E Y A I นะครับ อ่า สุดยอด เป็นไง เหมือนของแต่งจะครบแล้วนะ ไม่ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เดี๋ยวมาดูล้อดีกว่ามา มาดูล้อสปอร์ต อ่ะผมใส่เป็น ซี อี ยี่สิบแปด แล้วกันนะครับผม สีคุมโทนนะครับ ออกเทาๆดำๆนะครับผม แล้วก็ขอบล้อนี่ ขอบล้อแบบเงินเงินเงาเงาๆนะ อ่า คุมโทน คุมโทน ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปวิ่งดูดิ อุ้ยโอ้ยแรงจัด แรงจัดทุกคน โอ้ ว้า ว้า โอ้โหแปะ นี่ twin turbo นะเว้ย อ่า วิ่งดีจัดนะครับผม โอ้แต่ diffuser หลังกับท่อนี่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ไปฮะ วิ่งสามร้อยครับผม เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ วิ่งสามร้อยอ่า ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ขอดูภายในดิ โอ้โห โอ้ โอ้เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด วู้ฮู้ เสียงโบนี่วีดวีดวีดเลยนะ ไปฮะไปฮะ เฮ้ย คันนี้เกาะถนนดีว่ะ จะมุดจะอะไรก็สบายเลยนะผม ว้าผมชอบเสียงรถอะ เสียงรถคือมันมาแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะครับผม เอาเรื่องดี เอาเรื่องดี เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวแล้วคือไม่ต้องไปโหลดเตี้ยเลยนะ คือมันเตี้ยมาอยู่แล้วนะครับ พอยิ่งใส่โช้คที่เป็นเลเวลสี่เข้าไปนี่มันโหลดเตี้ยลงกว่าเดิมอีกนะ โอ้แบบนี้ต้องหาสาวมานั่งแล้วทุกคน หาสาวมานั่งดีกว่า มา มา spawn สาวๆมาดีกว่า มาสาวๆขึ้นรถเลยจ้า เรียงกันขึ้นมาเลย นี่มีคนนั่งหลังด้วยนะครับผม อ่าแล้วขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นได้ไหมเนี่ยอ่า ได้อยู่ได้อยู่นี่ มีสาวๆนั่งหลังด้วยนะครับผม เอาเรื่องจัดๆทุกคน เอาเรื่องจัดๆอ่าเฟี้ยวฟ้าว รถเรานั่งได้สี่คนนะครับ ถึงจะเป็นรถสองประตูนะ <laughs> แต่ว่านั่งได้สี่คน ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไปดู top speed กันดีกว่าครับผมว่าคันนี้จะทำได้ประมาณเท่าไหร่นะ ผมเอาม้ากับอ่า torque บวกขึ้นไปไม่เยอะนะครับ เอาแค่อ่าบวกสามนะครับผมคูณสามเหมือนกันเถอะนะครับ ก็จะได้ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับ ดูไม่เวอร์ดี ออกตัวนี่คือพุ่งมากนะครับผม พุ่งมากพุ่งมาก นี่ อุ้ย อุ้ย ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ ชนเต็มๆเลย ไปทุกคนไป ออกตัวถือว่าดีนะ เอาไปแข่ง drag แข่งอะไรนี่ผมว่าสบายๆนะครับ โอ้แล้วทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้รถมันเยอะจังไง ขออนุญาตปิดรถได้ไหม ปิดรถก่อนปิดรถ เออเพราะว่า เราจะลองรถไง ไม่ได้ลองสักทีแล้วรถเยอะเกิน ล้างรถสักหน่อย อ่า three two one ไป มา แบ็คไฟมาเต็มครับ ดังบุดังบะนะฮะ ไปฮะ โอ้โหสามร้อยกิโลเมตรภายในกี่วิวะเนี่ยไม่ถึงสิบวินะครับผม โอ้โหสุดยอดอะแรงจัดแรงจัด สาวๆนั่งหลังนี่เสียวไหมผมว่าเสียวนะ <laughs> นั่งมองไปข้างหน้ายังเสียวอะถ้านั่งมองไปข้างหลังจะเสียวขนาดไหน เออ เสียวแน่ๆนะครับผมเสียวแน่ๆว้าอืม เอาเรื่องครับเอาเรื่อง แรงมากแรงมาก โอ้โหโอ้โห คุมไม่อยู่รถแรงเกินเนี่ยครับผม มาเดี๋ยวเราไป drag meet ดีกว่านะครับผมไปวิ่ง drag meet ดูนะครับดูซิว่ารถเรานี่จะ ไหวกับพวกรถคันอื่นหรือเปล่านะครับ Let's go เอาล่ะครับได้คิวแข่งครับแข่งกับใครวะเนี่ยดูรถแปลกๆแต่ว่ามันให้เราไปอยู่แบบนั้นนะเราจะแข่งกันยังไงล่ะเนี่ยพี่ พี่ต้องเหยียบซ้ายหน่อยอ่ะ แล้วก็ให้ผมเข้าไปข้างในแบบนี้ อ่าเบอร์ยางเบอร์ยาง มาครับ อ่าเบอร์ยางก่อนเบอร์ยางก่อน โอเคมาพร้อมเจ๊ที่ two one ไป ไปครับผมในวันนี้เหยียบเหยียบมิดเหยียบมิดว้าว ว้าว โอ้โหโคตรแรง เข้าเส้นชัยไปแล้วสิบเอ็ดวิครับผม เอาเรื่องจัดๆนะ แรงมากแรงมาก สิบเอ็ดวินี่ไม่ธรรมดานะ
Wasn't that fucking jolly?
ไม่ธรรมดาจริงๆครับสิบเอ็ดวิเนี่ยอุ้ยอุ้ย ชิปหายแล้ว <laughs> หลบเครื่องบินมาจนคนปล่อยตัว เต็มเต็มเลยครับเมื่อกี้
Get the fuck out of my way.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถรถไปเข้าเข้าวงก่อน เข้าวงไว้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอท้าแข่งเนี่ยเฮ้ยท้าคันนี้ดีกว่า คันนี้ดูน่ารักน่ารัก ท้าคันนี้ดีกว่าครับอ่ะถึงตรงนี้เราก็รอคิวสักครู่นะครับเพราะว่า เมื่อกี้คนปล่อยตัวโดนรถชนนะครับผมเอาล่ะได้คิวแข่งแล้วนะครับดูซิว่าเจอใครเจอชีต้าวะทุกคน อ่าดูซิว่าชีต้ามันจะสู้รถเราได้หรือเปล่า อ่าบนยางก่อนบนยางก่อนนี่ โอเค บอกเลยว่าออกตัวนี่รถเราออกตัวดีมากนะครับพร้อม ที่ two one ไป โอ้โหไปฮะนะครับจังหวะนี้สับสามสับสี่สับห้าสับหกแล้วก็โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันแซงมันแซงโอ้ สิบวิครับ สิบวิแต่ก็ยังสู้ไอ้ชีต้าไม่ได้เนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย สุดยอดในความแรงจริงครับ แต่ว่า แต่ว่าก็ยังสู้เขาไม่ไหวนะ เสียดายมากเลยเสียดายมากเลย เฮ้ยคันนั้นแลมโบเหรอ ท้าคันนี้แข่งดีกว่าคันนี้แข่งนี่ อ่าท้าแลมโบท้าแลมโบอ่าเซนโตโนเซนโตโนจำชื่อไม่ได้ละ
Read about.
โอเคท้าไว้ท้าไว้ ไม่รู้เขาจะแข่งกับเราเปล่านะผมท้าไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาละครับถึงคิวแข่งครับเจอเฟสเตอร์เลยครับผม มาครับเฟสเตอร์ก็เฟสเตอร์ดิ เดี๋ยวเจอรถเราเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่องเฮ้ยจริงๆเอาสองคนหลังออกก็ได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนักท้ายหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้นะครับถือว่าต่อให้ เดี๋ยวดูรอบนี้นะดูซิว่าผมจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าออกตัวดีๆน่าจะมีเก้านะที่ทูวัน ไปโอ้โหมันยกล้อว่ะมันยกล้อว่ะแต่ผมก็ไปเลยครับผมมันมัวแต่ยกล้อทุกคนยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้เกียร์หกโอ้โหโดนแซงโอ้ โอ้โหมันมาแซงก่อนเข้าเส้นชัยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหลือจะเชื่อครับเหลือจะเชื่อ มันนิดเดียวจริงๆอะเมื่อกี้ มันมาแซงเราก่อนเข้าเส้นชัยเองอะ โอ้เกือบชนะแล้วเชียว โอ้อะไรกันวันนี้ เสียดายมากเสียดายมากให้ผมไปท้าคันนี้ดีกว่า ดูคันนี้มันวางเครื่องอะไรมาไม่รู้เนี่ย <laughs> เครื่องมันโคตรใหญ่ ใหญ่สุดๆนะครับผมอ่ะ คือรถรอเอาล่ะครับเราเจอกับชีต้าคันเดิมเลยโอ้โหนี่มันนัดล้างแค้นเนี่ยนัดล้างมือเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวรอบนี้ผมจะยิงไอ้ตัด <laughs> รอบนี้แล้วก็เราต้องยิงไอ้ตัดแล้วแหละ ถ้าไม่ยิงไอ้ตัดผมก็แพ้แน่นอนนะครับ มา ถึงนายจะรถแรงแค่ไหนแต่เจอนายตัดเข้าไปนายก็จะรู้สึกนะ ดูซิว่าเราจะวิ่งได้กี่วิครับเวลาเรายิงไอ้ตัดนะครับผม แก้แค้นชีต้าสักหน่อยนะครับนัดล้างตาครับผมที่ทูวัน ไป วู้ โหแรงจัดแรงจัดทุกคน สี่ร้อย <laughs> แล้วก็เข้าเส้นครับ เจ็ดจุดแปด วิครับผม เจ็ดจุดแปด ครับผมเอาเรื่องมากนะฮะ โอ้โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว <laughs> เลยตัดเข้าไปแล้วโคตรแรงเลย นี่แต่ว่าผมว่ามันหนักคนนะถ้าเกิดไม่มีคนอยู่น่าจะวิ่งดีกว่านี้ แต่ใจก็อยากเอาสาวมาซ้อนไง ใช่ไหม เออเราเราอยากเอาสาวมาซ้อนเราก็เลยต้องอันนี้หน่อยนะครับผม ผมผมไปท้าคันนู้นดีกว่า เอ้ยอิงนัท อิงนัทแข่งกับเราไหมอ่ะ ผมมันมันขึ้นว่าไม่ยอมแข่งอ่ะ เสียดายเสียดายเอาละมีนัดล้างตาอีกแล้วเจอกับเฟสเตอร์คนเดิมเลยนะฮะผมท้าคันไหนไม่มีใครแข่งกับผมเลยว่ะเออรู้สึกว่าจะเจอแต่รถคันเดิมหมดเลยนะฮะทำไมเจอแต่คันเดิมเนี่ยอยากเจอคันอื่นบ้างอะไรบ้าง มามามาพร้อมลุยพร้อมลุย มันต้องมีนัดล้างตานะครับผมนะดูซิว่ารถเราจะไหวไหมเดี๋ยวรอบนี้จะไม่ยิงไอ้ตัดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงนะครับ เปิดยางสักหน่อยดิ อ่าเปิดยางสักหน่อย พร้อมพร้อม โอ้ยเสียงรถเราก็ แรงกันนะเนี่ยมาครับทีทูวันไปโอ้โหมันยกล้อมันยกล้อมันยกล้อยกล้อยังไงครับยกล้อแล้วยังไงครับยกล้อแล้วไงครับ บังมันไว้บังมันไว้ไม่ให้มันแซงไม่ให้มันแซงไม่ให้มันแซง <laughs> ชนะไป <laughs> บอกแล้วไม่ต้องมีนัดล้างตานะครับผม เห็นไหมชนะเฉยเลยนะครับ <laughs> บังมันไว้ไงไม่ให้มันขึ้นมานะครับเพราะถ้ามันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแซงเราพอดีนะฮะ เออเพราะนั้นผมบังมันไว้ดีกว่านะครับผม เป็นไงสาวสวยพี่พามาเที่ยวทะเลแล้วจ้า ตรงนี้เหินได้เปล่าวะทุกคน เดี๋ยวลองดู ลองดูที่เหินได้ไหมโอ้โหเหินไม่ได้ จริงๆฝั่งนู้นไม่มีที่เหินอยู่นะเดี๋ยวจะพาสาวๆไปเหินก่อน มามาไปเหินกันไปเหินกัน โอเค มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันก็มาได้เนาะ เออถ้าเป็นของจริงนี่น่าจะพังไปแล้ว นี่มันมีที่เหินอยู่ครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวจะพาสาวๆมาเหินนะครับผม อ่าเล่นเนินเล่นเนิน มาครับ ไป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 จังหวะนี้ วู้ <laughs> มันไม่ข้ามอ่ะมันไม่ผ่านอ่ะ สงสัยมาช้าไปหน่อยนะครับผม ถ้ามีเนินให้เหินนี่ผมว่าสนุกเลยอ่าเราทำเองได้เราทำเองได้เดี๋ยวเราจะเหินจากตรงนี้ไปเลยนะครับผม ดูซิว่ามันจะไปถึงไกลขนาดไหนนะครับผมจังหวะนี้มาสาวๆเดี๋ยวพี่จะพาไปเหิน วู้ ฮู้เออ <laughs> ไม่ร่วงรถเว้ย เอาเรื่องจัด สาวๆนั่งนิ่งมากอะทุกคน นั่งแบบนิ่งจัดๆอะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปเหินอีกรอบนึง รอบนี้มันจะไปได้ไหม <laughs> มันไปแต่คนน่ะ <laughs> รถไม่ยอมไปมันไปแต่คน <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ว่าไงสาวๆพร้อมไปซิ่งอีกรอบไหมโอ้โหขึ้นรถอย่างไว มาครับ
Oh, give me a break.